ทรัพย์มือสองต้อง SAM ทาวน์เฮ้าส์ สาม ชั้นหลังมุมใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงกับโครงการ The Connect Up สาม รัตนาธิเบศร์ รหัสทรัพย์ สาม เอ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ สำหรับใครที่กำลังมองหาทาวน์เฮาส์ไว้ทำโฮมออฟฟิศหรือเพื่ออยู่อาศัยที่ครบจบในหลังเดียว เนื้อที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ตารางวา สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หน้าบ้านสามารถจอดรถได้ หนึ่งถึงสอง คัน และมีห้องเก็บของอยู่ด้านหน้า ส่วนด้านหลังบ้านต่อเติมครัวมาพร้อมเฟอร์นิเจอร์ built-in บางส่วน และห้องน้ำส่วนกลางหนึ่งห้อง สำหรับชั้นที่สองแบ่งเป็น สอง ห้อง ห้องด้านหน้าสามารถปรับเป็นพื้นที่ออฟฟิศ มีเฟอร์นิเจอร์พร้อมห้องน้ำในตัว ห้องด้านหลังปรับเป็นห้องทำงานหรือห้องเอกสารได้ ชั้น สาม มี สอง ห้องมาพร้อมเครื่องออกกำลังกาย สามารถต่อยอดติดกระจกเพิ่ม เป็นห้องออกกำลังกายได้ ห้องที่สองเหมาะสำหรับทำเป็นห้องนอนพร้อมเฟอร์นิเจอร์ ทรัพย์ตั้งอยู่ติดถนนรัตนาธิเบศร์ฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์สามารถเชื่อมต่อถนนติวานนท์และถนนราชพฤกษ์ได้ สถานที่ใกล้เคียงเช่น เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ ห้างบิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์ ศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรี และรถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีนนทบุรี สำหรับใครที่กำลังมองหาทรัพย์มือสอง ดูรายละเอียดทรัพย์เพิ่มเติมคลิกลิงก์ใต้คลิป สนใจนัดชมทรัพย์ติดต่อ SAM ได้ที่ ไลน์ at แอท แซมไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท แซม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช โทร หนึ่งสี่สี่สาม ทรัพย์มือสองต้องแซม